สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เรามาติวครูผู้ช่วยวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ใน part ที่สอง เลย มา มาติวกันเลยดีกว่าข้อ สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวให้เวลาทำ สามสิบ วินาทีเสร็จไหม ข้อสอบจะค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะเอาใจคนที่มีพื้นฐานน้อยนะครับ หรืออยู่ในพื้นฐานระดับกลาง ให้ทุกคนสามารถเปิดใจที่จะชอบภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เปิดใจที่จะพร้อมที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษเนาะ มาดูข้อ สิบเอ็ด เลยนะครับ เอรี่กับรุธคุยกัน เอรี่นะครับ เอรี่พูดว่าอะไรครับ เอรี่ถามว่าอะไร อยู่ๆ เอรี่เนี่ยก็ถามว่า why why แปลว่าทำไมครับ why are you smiling why are you smiling ก็คือทำไมคุณถึงยิ้มอ่ะ smiling แปลว่ายิ้มใช่ไหมฮะ why แปลว่าทำไม ทำไมคุณถึงยิ้มอ่ะ รุธบอกว่า dot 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 ก็คือ I got the highest score in English ก็คือฉันได้รับอะไรครับ got ได้รับ ฉันได้รับ highest score highest score high highest มาจากคำว่า high ครับ high ที่แปลว่าสูง ส่วน higher แปลว่าสูงกว่าครับ แต่อันเนี้ย highest นะครับ est แปลว่าสูงที่สุดนะครับ score แปลว่าคะแนน รวมกันก็คือคะแนนที่สูงที่สุดในวิชา English in English ในวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองครับ ข้อที่ถูกต้องคือข้อไหนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อ หนึ่ง you not you not ก็คือคุณไม่ใช่นะอ่าข้อ สอง he's not funny เขาไม่ใช่คนสนุกสนานตลกเฮฮาปลกอะไรอย่างเงี้ยครับ ข้อ สาม she going out ก็คือหล่อนเนี่ยเป็นคนที่ going out แบบเป็นคนแบบสนุกสนานออกไปข้างนอกบ่อยๆ หรือว่าเป็นคนที่มี friendly นะครับ เป็นคนมีจิตสาธารณะนะครับอ่ะข้อ สี่ ครับ I'm very happy ก็คือฉันมีความสุขมาก ตอบข้อไหนเอ่ย ทำไมคุณถึงยิ้มล่ะ ก็เพราะว่า I'm very happy ฉันมีความสุขมาก ฉันได้รับคะแนนที่สูงที่สุดในวิชาภาษาอังกฤษ ต่อมามาดูข้อ สิบสอง เลยนะครับ ข้อ สิบสอง จอห์นกับชาลนะครับ คุยกัน จอห์นถามว่า what time is it ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอบข้อไหนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อ หนึ่ง last night อ่า last night แปลว่าคืนที่แล้วครับ ข้อ สอง it's a watch มันคือนาฬิกาครับ ใช่ไหม ตัดไปเลยครับ สองข้อนี้ทิ้งไปเลย ข้อ สาม ครับ eight minute minute แปลว่านาทีครับ eight แปลว่าแปด แปดนาที ตอนนี้กี่โมงแล้ว แปด นาที คงไม่ใช่ครับ ข้อที่ถูกต้องคือข้อเดียวนะครับ ข้อข้อสี่ครับ it's eight thirty eight แปลว่าแปด thirty สามสิบ มันเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ตอบข้อ สี่ ครับ ต่อมามาดูข้อ สิบสาม เลย ข้อ สิบสาม Edward กับ Doris คุยกัน Edward ถามว่า Do you like this song? คุณชอบเพลงนี้ไหมอ่า Doris ก็ตอบว่าอะไรครับ ข้อ หนึ่ง Yes, it's very long. ใช่ มันยาวจริงๆเลย อะไรยาวครับ ข้อ สอง ครับ No, it's very loud. ก็คือไม่นะ ฉันคิดว่าเพลงมันเสียงดังเกินไป ดังมากนะครับ ข้อ สาม ครับ Yes, it's very polite. ใช่ มันเพลงมันสุภาพมากเลย ข้อ สี่ ครับ No, it's beautiful. ไม่นะ ไม่ชอบเลย เพลงมันเพราะอะครับ เพลงมันสวย เพลงมันไพเราะ ข้อที่ถูกต้องที่สุดคือข้อไหนครับ ข้อ สอง นั่นเอง No, it's very loud. สิบสี่ ครับ เจมส์กับแจ็คคุยกัน เจมส์ถามว่า What's your favorite food? อาหารโปรดของคุณคืออะไรครับ โปรดคือ favorite อาหารจานโปรดของคุณคืออะไร แจ็คตอบว่าอะไรครับ ข้อ หนึ่ง I like noodle ฉันชอบก๋วยเตี๋ยว อ่า ข้อ สอง You're hungry คุณหิวเหรอ คุณหิวใช่ไหมอ่า ต่อมาข้อ สาม ครับ I can make lunch ฉันสามารถทำอาหารเที่ยงให้คุณได้นะ ข้อ สี่ You have ice cream คุณมีไอศครีมครับ ตอบข้อไหนครับ ข้อที่ถูกต้องคือข้อ สอง นั่นเอง ต่อมามาดูข้อ สิบห้า ครับ Teacher กับ student คุยกัน สอง คนน่าจะอยู่ที่โรงเรียนแน่เลย Teacher ถามว่าพูดว่าอะไรครับ Don't forget to do your homework ก็คือ don't forget จำเลยนะครับ don't forget แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าห้ามลืม ห้ามลืมนะ to do your homework do แปลว่าทำครับ your homework แปลว่าการบ้าน ห้ามลืมทำการบ้านนะของคุณนะ student ไม่รู้ว่าพูดอะไรครับ teacher บอกว่า Friday ฉะนั้นนักเรียนจะต้องถามว่าส่งเมื่อไหร่ ข้อไหนครับ ตอบว่าส่งเมื่อไหน ตอบอะไรครับ How, where, why, when. How ข้อหนึ่งครับ How do I finish it? อ่า ฉันจะเสร็จอย่างไร ฉันจะทำมันเสร็จยังไงอะอ่ะ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ ตัดทิ้ง ข้อ สอง Where do we hand it in? ที่ไหนครับ ที่ไหนที่เราจะต้องไปส่ง แต่คุณครูบอกว่าวันศุกร์ครับ ข้อ สอง ผิด ข้อ สาม Why do I have to finish it? ก็คืออ่าทำไมฉันต้องทำมันเสร็จล่ะ อ้าว หาเรื่องครูซะงั้น ข้อที่ถูกต้องคือข้อ สี่ ครับ Where do we have a hand it in? ก็คือเราจะส่ง เราจะต้องส่งการบ้านมันวันไหนครับ ตอบข้อ สี่ นั่นเอง คำว่า hand in hand in นะครับ แปลว่าส่งนั่นเอง ต่อมามาดูข้อ สิบหก เลย สิบหก ก็ยังอยู่ใน student กับ teacher อยู่เลยนะครับ teacher ถามว่า do you understand this? Do you understand it? Understand แปลว่าเข้าใจครับ คุณเข้าใจสิ่งนี้ไหม อ่า student dot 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 could you explain it again จะเป็นอะไรไหมถ้าคุณสามารถที่จะ explain นะครับ อธิบาย again อีกครั้ง จะเป็นอะไรไหมถ้าคุณจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นก่อนหน้านี้นักเรียนจะพูดว่าอะไรครับ great เยี่ยมไปเลย จะเป็นอะไรไหมถ้าคุณจะอธิบายได้ไหม ไม่ได้ครับ ข้อสองครับ really จริงเหรอครู อธิบายใหม่ได้ไหม ไม่ได้ครับ ข้อสามครับ I'm not sure ฉันไม่เข้าอ่าฉันไม่แน่ใจครับครู ครูอธิบายได้ไหมครับ อีกนิดนึง อ่า เก็บไว้ก่อน ข้อสี่ครับ you don't know คุณไม่รู้เหรอ คุณก็อธิบายให้ผมฟังอีกครั้งสิ ฉะนั้นข้อสี่ไม่ใช่ครับ ข้อที่ถูกต้องคือข้อสามนั่นเอง มาดูข้อ สิบเจ็ด เลยนะครับ อ้าว อะไรขึ้นมา ข้อ สิบเจ็ด นะครับ teacher กับ student teacher อีกแล้ว teacher พูดว่า uh, this book look very interesting I want to read it student บอกว่า if you like it dot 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 ก็คือคุณครูถามคุณครูพูดว่าอะไรครับ คุณครูบอกว่า this book หนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้มันเป็นยังไงครับ look แปลว่าดู very แปลว่ามากครับ interesting แปลว่าน่าสนใจ หนังสือเล่มนี้มันดูน่าสนใจนะ I want to read it want แปลว่าต้องการครับ ฉันต้องการที่จะ read อ่านมันนะ student ก็พูดว่า if you like it ถ้าคุณอะไรครับ ถ้าคุณชอบหนังสือเล่มนี้ you dot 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 ข้อหนึ่งครับ you can sell it คุณสามารถเป็นไงครับ sell แปลว่าอะไรครับ sell sell แปลว่าขายครับ คุณสามารถขายหนังสือเล่มนี้ได้นะอ้าวคงไม่ใช่ครับ ตัดทิ้ง ข้อสอง I can lend it to you lend แปลว่าอะไรครับ L E N D lend แปลว่าให้ยืมครับ ฉันเป็นไงครับ สามารถให้คุณยืมหนังสือเล่มนี้ได้นะครับเอาที่นี้เก็บไว้ก่อน ต่อมาข้อสามครับ you bought you bought it แปลว่าอะไรครับ bought มาจากคำว่า buy ครับ ที่แปลว่าซื้อ คุณซื้อมันได้นะอ้าวไม่ได้ครับ ข้อนี้ผิดครับ ข้อสี่ครับ I borrowed it from you borrow แปลว่าอะไรครับ borrow borrow แปลว่ายืมนั่นเอง ฉันยืมมันจากคุณไงอ้าวถ้าคุณชอบมัน ฉันยืมมันจากคุณไง ว่าไม่ใช่ครับ ข้อที่ถูกต้องคือข้อสองนั่นเอง I can lend it to you ต่อมามาดูข้อ สิบแปด ครับ ข้อ สิบแปด โจทย์ถามว่าอะไรเอ่ย โจทย์ถามว่า which of the following sentence is correct which แปลว่าอะไรครับ which แปลว่าอันไหน อันไหนที่ประโยคครับ sentence แปลว่าประโยค อันไหนที่ประโยคเนี่ย correct แปลว่าถูกต้อง ประโยคไหนถูกต้องครับ แต่ถ้า incorrect แปลว่าไม่ถูกต้องครับ ฉะนั้นเราต้องหาว่าอันข้อไหนที่ถูกต้องที่สุด ข้อไหนไม่ถูกต้องเราอย่าไปกาครับ มาดูข้อหนึ่งครับ I took an I took an exam next month ทีนี้ดูตรงที่เราขีดครับ took เป็นกริยาช่องที่สอง ซึ่งเป็นรูปแบบของอดีต ฉันทำข้อสอบในเดือนที่ในเดือนต่อไป ซึ่งเราไม่สามารถทำข้อสอบในเดือนต่อไปได้ที่มันเป็นอดีตไปแล้ว ฉะนั้นอันนี้ผิด grammar เลยครับ next month เป็นเหตุการณ์ของอนาคตจะมาใช้ของอดีตไม่ได้ ต่อมามาดูข้อ สอง ครับ We are taking an exam now. We are taking ทุกคนเห็น verb to be บวก verb ช่องหนึ่งเติม ing ไหมครับ สูตรของมันคือ subject คือประธานนะครับ ประธานบวก verb to be บวก verb ช่องหนึ่งเติม ing เป็นเหตุการณ์ที่กำลังทำหรือว่า present continuous tense นะครับ ตามด้วยเห็นตรงนี้เห็นคำว่า now ไหมครับ now แปลว่าตอนนี้ แสดงว่าเหตุการณ์นี้กำลังทำอยู่ ข้อที่ต้องเห็นเลยคือข้อ สอง ครับ แต่อย่าเพิ่งแน่ใจเรามาดูข้อต่อมา ข้อ สาม He will take an exam last night. เขาจะทำข้อสอบในคืนที่แล้ว อ้าว เราไปทำในอดีต จะไปทำด้วย will เป็นอนาคต future tense ฉะนั้นข้อนี้ผิดครับ ข้อ สี่ They have taken an exam tomorrow. ทุกคนเห็นคำว่า have นะครับ have บวก verb ช่อง สาม เป็นเหตุการณ์ที่สมบูรณ์ไปแล้ว หรือว่า present perfect tense an exam tomorrow อันนี้คืออนาคตครับ future ฉะนั้นเราจะทำในอนาคตที่มันเสร็จแล้วไม่ได้ครับ ฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดครับ ข้อที่ต้องคือข้อ สอง นั่นเอง มาดูข้อ สิบเก้า ครับ ข้อ สิบเก้า โจทย์ถามว่า which question has a different intonation ก็คืออะไรครับ which แปลว่าเมื่อกี้คืออะไรครับ อันไหนที่ question แปลว่าคำถาม รวมกันก็คือคำถามอันไหนที่มัน different แปลว่าแตกต่างครับ ที่มันแตกต่าง คืออะไรแตกต่างครับ intonation คือเสียงสูงเสียงต่ำ เสียงต่ำที่มันแตกต่างกัน ก็คือโทนเสียงของประของประโยคคำถามไหนที่มันแตกต่างกัน มาดูข้อที่หนึ่งครับ When were you at home? When were you at home? เสียงต่ำ ข้อสองครับ Where were you last night? เสียงต่ำครับ ข้อสามครับ Were you at home last night? Were you at home last night? ข้อสี่ครับ Why were you at home last night? เสียงไหนแตกต่างครับเอ่ย เห็นแล้ว ตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อ สาม นั่นเอง ทำไมมันถึงดูออกครับ ก็คือ ดับเบิลยู เอช question นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย what when where Why แล้วก็ how ครับ อ่ะ ทีนี้เสียงที่มีในคำถามพวกนี้ที่ขึ้นต้นน่ะ เสียงมันจะต่ำหมดเลยครับ ลงท้ายเสียงต่ำหมดเลย ทีนี้ที่นอกจากนี้ให้เสียงสูง อย่างเช่น Are you teacher? คุณเป็นครูเหรอ Are you teacher? เสียงสูงครับ Is it yummy? มันอร่อยไหม Is it yummy? อย่างเงี้ยครับ ไม่มีคนออกเสียง Is it yummy? คงไม่มีครับ Is it yummy? ทีนี้ were ก็คืออย่างเช่น Were you student? คุณเคยเป็นเด็กใช่ไหม Were were you students? นี่ครับ เสียงสูง โอเค มาดูข้อที่ ยี่สิบ เลย ข้อที่ ยี่สิบ นะครับ ข้อสุดท้ายของวันนี้ มาดูว่าเหตุการณ์อยู่ที่ไหนครับ In the kitchen. In the kitchen คืออะไรครับ ในห้องไหนครับ ในห้องครัวนั่นเอง In the kitchen. Mom just bake cookie. แม่ก็ทำไงครับ bake อบคุกกี้อยู่ ขนมคุกกี้อยู่ อ่า แม่ได้อบขนมเพิ่งอบขนมคุกกี้เสร็จไปเนาะ They look yummy. They คือแทนคุกกี้ครับ คุกกี้เนี่ยมันดูอร่อยเหลือเกิน yummy Son พูดว่าอะไรครับ The cookies smell good. เป็นไงครับ คุกกี้เนี่ยกลิ่นมันเป็นไงครับ กลิ่นมันเป็นหอมจริงๆเลย คุกกี้แปลว่า good ดีนะ ต่อมา dot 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 เขาจะต้องพูดว่าอะไรครับ Mom อยู่ก็ตอบว่า yes ใช่ I made them for you. I made them for you ก็คืออะไรครับ I made them for you ใช่ ฉันทำ ฉันทำอะไรครับ them แทนคุกกี้ ฉันทำคุกกี้ให้คุณนะ อ่า ฉะนั้นข้อที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ คืออะไรครับ ตอบข้อไหนเอ่ย ข้อ หนึ่ง Can I have one? ฉันขอสักชิ้นได้ไหม Can I have one? ข้อ สอง May I help you? ให้ฉันช่วยอะไรไหม ข้อ สาม ครับ Can you have some? คุณเอาสักชิ้นไหม ข้อ สี่ ครับ May you help me? คุณช่วยอะไรฉันได้ไหม ข้อไหนครับ ข้อที่ถูกต้องที่สุดคือข้อ หนึ่ง นั่นเอง โอเคนะครับ วันนี้นะครับข้อสอบไม่ยากเลยนะครับสำหรับคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้ว แต่อาจจะยากสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานนะครับ ยังไงก็ตั้งใจทำข้อสอบทุกๆวันนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบวิชาภาษาอังกฤษและทำให้วิชาภาษาอังกฤษมีคะแนนเพิ่มให้กับทุกๆคนได้สอบติดข้าราชการในครั้งนี้นะครับ ยังไงก็ติดตามคลิปวิดีโอครั้งต่อไปนะครับ ใน part ที่ สาม นะครับ วันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ grammar บท ไวยากรณ์นะครับในภาษาอังกฤษ ซึ่งเราจะเรียนในตั้งแต่พื้นฐานนะครับ แล้วก็เจาะจงในที่ออกข้อสอบบ่อยๆนะครับ วันนี้เจอกันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ